สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวพริกจี่กะปิค่ะเพื่อนจ้าค่ะ ป๊าดมื้อนี้ปรุงเผ็ดเผ็ดพี่น้องแล้วก็เอาบักพริกมานำเตี๋ยวมะระนะคะเมื่อเช้า คนก่อนแต่ว่าที่จริงมันปรุงปรุงแล้วก็เฮ็ดคลุกคลิกมาแล้ว โอ้ยมื้อใดก็มื้อนั้นน่ะพี่น้องจะสิแก้ปัญหานี่จั่งใดนี่นะ แก้ปัญหาที่ว่าบ่ให้เส้นมันติดนี่นะ อันนี้เนื้อ อืม เจ้มจน เจ้มจนมาก อืม พริกผัดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นพริกผัดนะคะ เอาไว้เนี่ย อืม อันนี้คือตับ อืมแซ่บ มันใส่วิธีการปรุงใส่ถ้วยพี่น้อง ปรุงใส่ถ้วย น้ำตาลน้ำปลาชูรส ซอสพริก พริกผง ปรุงเรียบร้อย ตักน้ำไป คนๆให้เข้ากัน ไม่ใช่หัด อืม บอกเลย แซ่บแฮง อืม ไฟดับพึบเลย <laughs> สิมันแบตหมดค่ะ ลืมเซ็กมีแต่ใส่ อืม ข้าอยู่มื้อนี้แดดแจ้งแหน่จักหน่อย หมูเด้ง กินไปน้ำเล่อไปน้ำยอง <coughs> อุบาทคัก ตับ อืม แป๊บสมัคร กินแล้วจะบอกต้องฟังเกือบมันลืมคันมันคันแม่นเพิ่นสิมาให้โชคปีใหม่พี่น้องเพิ่นบ่รู้อะบ่รู้ว่าสิแม่นมาให้โชคหรือมาให้หยังคือตั้งฝันซื่อๆบ่จักค่ะฝันกินแล้วแล้วเพิ่นว่าเว้าได้ฝันนะคะพี่น้องเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าพี่น้องแม่ตายแต่ว่ามันก็บ่ค่อยสนิทเพิ่นพี่น้องแต่ว่าในความฝันน่ะความรู้สึกว่ามันคิดว่าเพิ่นเป็นคนพี่น้องทางแม่เป็นคนอุดรค่ะพี่น้องค่ะแต่จริงๆเพิ่นตายไปแล้วบัดนี้เมื่อคืนนี่เพิ่นฝันเพิ่นตายอีกบัดนี้กับแม่เพิ่นถ้าได้กลับมาแม่มันไปธุระทางไหนบุบัดนี้ก็เป็นพวกพี่น้องแต่ว่าพี่น้องมันอยู่คุ้มเดียวกันบ่ได้พี่น้องเฮียนติดๆๆๆกันนี่ล่ะก็เลยพากันว่าเอาสิเฮ็ดจังไดนี่เงินก็บ่มีสิจัดงานศพอะนะนั่นล่ะแม่แม่วันได้กลับมาพอดีเลยไปได้เงินมาแต่ไสบุพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังมาบุไปรับจ้างหรือไปเฮ็ดอีหยังมาจักอย่างนึงล่ะเลยได้เงินมาเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์พี่น้องไปแลกเป็นเงินไปแลกเป็นเงินได้เงินจักบาทบ่รู้แต่ว่าในฝันน่ะได้หลายหลายพี่น้องประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าแต่ว่าที่จริงอ่ะเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์บ่ถึงห้าหมื่นเนาะแมวเนาะไม่ถึงเนาะแมวเนาะเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์นี่เป็นเท่าไหร่เหรอ
เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์เลย
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์ก็สองพันกว่าเลย
เออที่จริงคันตีเป็นเงินอีหลีก็ประมาณสอง สองร้อยกว่าเหรียญ สองพันกว่าจังเสียแต่ว่าในฝันน่ะเป็นเป็นเป็นห้าหมื่นว่าซั่นแม่วันเลยให้หมดเลยแล้วเอาคือเอาให้เพิ่นหลายแท้กับพี่น้องทางอื่นเพิ่นก็ออกนำโอ้ยบ่มีผู้มีเงินดอกว่าซั่นว่าให้เพิ่นหมดโลดแม่วันเลยว่าจั่งซี้แหมเออนั่นล่ะวันนี้ว่าสิซื้อเจ็ดหนึ่ง <laughs> บ่เล่นเลขเด้พี่น้องเล่นบ่เป็นแต่ว่ามันสิปีใหม่แล้วนะก็เลยอุ้ยเพิ่นสิมาบอกเลขว่าให้มาให้โชคลูกให้โชคหลานบ่คือว่าซั่นเดี๋ยวพี่น้องลองซื้อเบิ่งแต่ว่าจำได้บ่เลขท้ายจำได้บ่คักพี่น้องนี่ว่าสิซื้อใส่เป็นศูนย์ห้า ศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งนั่นล่ะพี่น้องอย่าซื้อพวกละหลายเด้อพวกละยี่สิบบาทกับพ่อสิมาด่าหัวมันนี่ <laughs> หุ้ยว่าจะบอกอีหยังบอกเขาบ่ถือสิว่า <laughs> กูเมิดบักหลาย <laughs> มาด่าน้ำกลนกับบ่ไหวเด้อพี่น้องเว้าสู่ฟังซื้อค่ะเนาะนั่นล่ะค่าได้โศกน้ำกัน <laughs> พอได้รุ่นนะพวกละยี่สิบบาทมันก็ซื้อเลขว่าเป็นพี่น้องมันสิไปซื้อยี่สิบบาทเยี่ยมเสร็จแล้วค่ะไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยค่ะพี่น้องค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหมือนสุขุสุขคนค่ะแซ่บแพ้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ค่อยๆกินเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้โอ้ยเลิศคักได้ซอสนี่มาได้บวงนี่มาพี่น้องพอดีคักอืมน้ำนี่ก็ปรุงมาโอ้เฮ็ดเรียบร้อยคักไปเลยได้อพี่น้องได้คลิปยาวแล้วค่ะขอบคุณค่ะ